ก็แอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 13 มกราคมนะครับ3แถวแถวแรกปกติครับ 78 มากับ 2 3 4 5 แถวที่2นะครับพิเศษ 1 2 มากับ 3 8 9 0 แถวที่3 VIP 8 9 มากับ 0 1 2 7 เด่นวันนี้นะครับ 7 8 มากับ 1 2 3 9 7 มา 78 ครับ 71 นะครับ 72 73 79 8 มา 81 นะครับ 82 83 89 หลักร้อยนะครับ 4 ครับ 478 471 นะครับ 472 473 479 481 ครับ 482 483 489 เน้นไปที่นะครับ 78 71 แล้วก็ 81 478 นะครับ 471 481 สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันศุกร์ที่ 13 ก็ใครชอบก็ตามครับ ขอให้โชคดีครับ